มาม่าครับ มาม่า
ครับ
มาม่าไปดูสวนสัตว์กันไหม
ครับ โอเค
มาม่าพอหรือยัง
พอแล้ว
พร้อมแล้วเหรอ
ครับ พร้อมแล้วครับ
สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ครัวสากใหญ่ Channel แล้วครับ เราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ Sriayuthaya Lion Park นะครับ อยู่ที่อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับผมไปกันเลย
ตรงนี้เป็นสวนสัตว์เปิดใหม่ของจังหวัดอยุธยานะคะ อยู่ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยานะคะ นี่ Sriayuthaya Lion Park
อันนี้เป็นจุดเช็คอิน
จุดเช็คอิน
ใช่จุดเช็คอินเลยนะครับ
เรามาถึงแล้ว
เข้ามาปุ๊บก็จะมีน้ำตกแล้วก็มี บันไดเข้าไปถ่ายรูปได้ตรงนี้นะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูว่ามีสัตว์อะไรกันบ้างนะคะ เมื่อกี้นี้เราเสียค่าเข้านะคะ จะเป็นผู้ใหญ่นะคะ ราคาผู้ใหญ่100 บาท แล้วก็ราคาเด็ก50 บาทนะคะ ส่วนน้องที่ส่วนสูงยังไม่ถึง120ก็คือเข้าฟรีนะคะ
เดี๋ยวเราไปดู
อันนี้เป็นจุดแรก
ยีราฟไปดูยีราฟกันนะครับ
ยีราฟไปดูยีราฟกันดีกว่า
นี่จะมีป้ายบอกว่า
มาแล้วมาแล้ว นี่ให้อาหารแบบใกล้ๆ
นะ
<laughs>
กลัวไหมอ่ะ กลัวครับ กลัวครับ
ป่าไปดูอันอื่นดีกว่า
บ๊ายบายยีราฟก่อน บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน ไป
มียีราฟ4ตัวนี่ นี่อีกตัวหนึ่ง มี4ตัวเนาะ อ๋ออยู่ในนั้นอีกป่ะ ดูต่อเลย
ยีราฟอยู่สี่ตัว
ชิโกโกวา อันนี้เป็นบ่ออะไร น่าจะเป็นยังไม่ได้มีตัวอะไรตรงนี้เป็นบ่อ
น่าจะเตรียมบอก
ไปต่อกันเลย บรรยากาศไม่ร้อนนะคะวันนี้ อันนี้เป็นอะไร
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
กิ้งก่า
จริงยิ่งอ่ะมันคืออีกัวน่า
ว้าว
เขาเรียกกันดิ Say hi Say hi Say hi Hi ฮะ มันคืออะไรนะ
กิ้งก่า
ไปดูดิ
อีกัวน่าอีกัวน่า
มันคืออาทิกะ ไม่
เพื่อน
เพื่อนเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอาเรียกดิ
<laughs>
เพื่อน get up get up get up ไปเร็ว เอา
แม่ก็มีตัวนั่น
มันกินอาหารอยู่
ใช่
แม่
เมื่อกี้มันเดินมาด้วย
มีตัวนั่นด้วย
ตัวใหญ่มากเลย
อินเตอร์ไม่อินเตอร์ไม่ทำลูก
ไปดูกรงนู้นหน่อยมีอะไรมั่งไป
โอ้
ดูตรงนู้นสิตรงนู้นสิ
อินเตอร์กินครับ
อินเตอร์มาดูตรงนี้สิ อุ้ยอินเตอร์อันนี้อะไรมาดูเร็วๆ
อุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะทักทายทักทาย
อันนี้ไงที่แม่เคย แม่ตัวนี้ไงแม่เคย
meerkat ใช่ไหม meerkat น้อยนี่มีสองตัว
สามตัวครับ
อ๋อ
อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เมียแคท
meerkat meerkat meerkat
เมียค่ะ
ขุดใหญ่เลยขุดใหญ่เลย อ่ะ
หรือมันขุด
ขุดใหญ่เลย ขุดดินขุดดิน
คุณหนี
ไหนไปดูกรงนู้นที่มีอะไร อ่ะไปดูตรงนี้ต่ออ๋ออันนี้ก็ meerkat เหมือนกันใช่ไหม ตรงนี้ก็ meerkat เหมือนกันก็อยู่จะอยู่ติดกัน
เดี๋ยวนี่ก็
แต่ว่าตรงนี้เยอะกว่า นี่มีหลายตัวนะเนี่ย
ไปมาดูจระเข้
เด็กๆตื่นเต้น ตรงนี้ก็ meerkat เหมือนกัน
มาเป็นคน
เต็มเลย
เลยโหหลายตัวเลย
เด็กๆตื่นเต้น
มันขุดดิน
ขุดดิน
มันขโมย
ขุดดินอันนี้กินกิน
มันขุดดิน
ขโมยดินมัน ขโมยตังค์
<laughs> ไปต่อกันเลย แน่ต่อ โอ้ย มีลูกเจี๊ยบ <laughs> มีลูกเจี๊ยบด้วย
แค่เล่น
ตัวอะไรคะ แพะแพะ แพะแคะแคะแคะ โอ้ แพะแคะ
กัดคอกัดคอ
ไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัดไม่กัด
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยน่ารักจัง
โอ้ดูเขาเล็กจังเลย
<laughs>
แพะเขาบอกแพะแคระ
แพะแคระ
แพะแคระ
คือเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เจอเดี๋ยวแล้วอีเตอร์เดี๋ยวแล้ว
น่ะมันจะมาชนกันแล้วเนี่ย
<laughs>
แย่งความรักกันอ่ะเอ้ยตัวนี้มัน
เฮ้ยน่ารัก
เสียหายเพื่อนหน่อย สวัสดีเพื่อน
<laughs>
สวัสดีเพื่อนหน่อย
ชอบ
เอาบ๊ายบายก่อนไปดูสิ
<laughs> ไปดูอันอื่นสิ
เอาไงตรงนี้
นี่มาต่อที่ หมูก็มี หมูก็มีค่ะ หมูอ้วนอ้วน หมูอ้วนอ้วน
นี่แค่
ดูหมู
ไปจับนะนี่มันกัดมือ
หมูกัดนะลูกนะ แล้วก็จะมีเตา
โอ้มีเต่าด้วย
ใกล้ๆกันเลย ไม่ต้องเดินไกล
มันจะอยู่แบบติดๆกันเลยเนาะ
อยู่ติดๆกัน
ไม่ได้เดินไกลมาก
โอ้หลับสบาย เต่าซูกาต้า ครับ ตรงนั้นมีอะไรไปเลย
ได้
น่ามีลิงด้วยกรงนั้นมีลิง
เดี๋ยวไปดูลิงดูลิงมาเร็วๆจับมือจับมือ
ตรงนี้นกใช่ไหมเดินใกล้ๆกันก็เป็นนกมีนกหนึ่งตัว ก็จะเป็น ลิงกระรอก ลิงกระรอก ฮัลโหลทักทาย ลิงลิงลิง กระโดดใหญ่เลย กระโดดตื่นเต้น
อินเตอร์มาหาเพื่อนอินเตอร์ say hi เพื่อนหน่อยเร็ว
ระวัง
say hi
ระวังยิงลิงแย่งของ
say hi เพื่อนหน่อย say hi สวัสดีเพื่อนหน่อย
อันนี้ลิง เดบาซ่า ไหนมีตัว
ตัวล่า
หาของกินขอของกิน
ไป
นี่ไง
อันนี้โซนนี้จะเป็นโซนลิง
มีอยู่
นี่ลิงโกลเด้น
6กรง มี6กรง
อันนี้อะไรนี่อะไร
เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไร อันนี้ไม่ใช่ลิง
ตัวนี้น่ารัก
bye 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 bye
ตัวนี้น่ารักนี่ หน้าตาน่ารักมากเลย ฮัลโหล หน้าตาดูตัวนี้สิหน้าตาน่ารักมากเลย
เฮ้ย
อย่าไปแย่ลูกอย่าไปแย่น่ะแย่ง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 
อย่าแย่งของ
แย่งของนั่น
<laughs> กินไม่ได้นะอันนี้ตัวอะไรนอนสบาย
เฮ้ยตัวเล็กน่ารักเนาะที่ได้ยิน
โคอะไรอะ โคที โคจาทีโคจาที หลับ ไป ต่อกันเลยหน้าตัวนี้น่ารักอ่ะหน้าตาน่ารักมากเลย
น่ารักดีตัวเนี้ย มองมาเทสมองเทส
คือเขาแย่งเขาอยากเล่นด้วย
ขอแย่งของ
เซส
<laughs> น่ารักน่ารัก
ปล่อยให้มันกัดเดี๋ยวมันติดเชื้อเดี๋ยวมันติดเชื้อ
หน้าตาแปลก ปะ
อินเตอร์
นี่
อินเตอร์นี่
อันนี้เป็นน
อู้
กทูแคนโอ้หันตูดให้ด้วย
นกทูแคน ตูด
ตูดแดง นกนกน่ารัก
มีสองตัว ไป
อุ้ยนี่บ่ออะไร
อะไร
มีอะไร
โอ้
มีอะไรในนี้ อุ้ยปลาปลา ปลา
อันนี้ไม่เคยเล่น เดี๋ยวจะไหนเดี๋ยวให้ติ๊กเกอร์ไปแลก
ว้ายตัวใหญ่มาก ปลาช่อนปลาช่อน
เนี่ย
ค่ะ
มันชื่อว่าปลาจระเข้
<laughs>
มันชื่อว่าปลาอะไรนะดูดิ
มันคืออะไร ปลา
ดูดิ
<laughs> ปลาช่อนอเมซอนครับ
มันชื่อว่าปลาจระเข้
<laughs>
มันก็อ่านชื่อ
เดี๋ยวเราซื้ออาหารมาแล้วเราจะให้อาหารปลาช่อนอเมซอนกันนะคะ ได้อะไรมา
อันนี้50 บาทได้2 ตัว
50 บาทได้2 ตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ เอาไปเลยให้
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหาร
เอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลย ไปต้องจับ
กินแล้ว
เอาเลยจับเลยครับ
น้องอินเตอร์ให้อาหารปลาช่อนอเมซอน <laughs> กินแล้วกินเร็วมากเลย <laughs> ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็น
นี่เป็นโซน ม้าลายนะครับนี่เป็นม้า
ซีบรา บาลาย
ก็จะมีคอกวัวด้วย มีม้าอยู่ฝั่ง
ป่ะ
เด็กๆหายไปไหนเนี่ย
ลูกหายแล้ว อยู่นู่นอยู่นู่น <laughs> นี่ มาลาย ไปซื้ออาหารมาให้ก็50 บาทนะคะ ให้อาหารแบบใกล้ชิดนี่
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เพื่อนเล่น เล่นกับตัวอะไรอยู่ครับ
กับตัวลิง
ตัวลิง
ตัวลิง ลิงเดดีเหรอ
คนนี้เขาหน้าตาน่ารักมากเลยไป
โอ้ลิงเดดี เจอบอกลิงเดดี
เดี๋ยวมาใหม่ป่ะแต่ไปดูซิมีอะไรอีก
อินเตอร์อย่าไปแย่ลูกอย่าไปแย่ ม้าลาย
นี่ก็จะเป็น จุดที่ ซื้ออาหารให้สัตว์นะคะ ม้าลายแล้วก็ มีม้าโซนนี้โซนม้า มันบินตรงนี้มีหนึ่งตัวมีตรงนี้ตัวใหญ่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่เลย ว้าว ไป ตัวใหญ่มาก แล้วก็จะเป็นอูฐนี่ น้องอูฐน้องอูฐ เคี้ยวอะไร เคี้ยว <laughs> นี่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 
เกี่ยวยาอยู่ มีหกตัว
โอ้สีขาวเลยเผือกจริงๆด้วย จริงๆด้วยเป็นเจ้าเผือก ไหน นี่ แล้วตรงนู้นเป็นอะไร หนูยักษ์หนูยักษ์
หนูยักษ์
ไปดูหนูยักษ์ แน่ นี่ตรงนี้เป็นหนูยักษ์ นอน ก็มี
อาหารก็มี โอ้ยเล็ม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 
<laughs> แพะแพะแพะ โอ้ตรงนี้เป็น
ดูกระต่ายนิดเดียวป่ะ
กระต่าย เราไปดูสิ
ดูสิมีกระต่ายด้วย
เราไปดูตรงกระต่าย จะไม่เดินเหยียบจะไม่เยอะจัด
น่ารักไหม
โซนนี้เป็นโซนกระต่ายนะคะสามารถเข้ามาได้ฟรี
มันคืออะไรมันคืออะไร มันคืออะไร
แต่จะซื้ออาหารให้น้องก็50 บาทนะคะ นี่น้องก็วิ่งเล่น โซนกระต่าย
จับเบาๆลูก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 เบาๆเออลูกเบาๆ ลูบได้ลูกห้ามอุ้มห้ามอุ้ม เออลูกเบาๆเออ
จับเบาๆนะคะ จับน้องเบาๆนะ นี่ สอบถามมานะคะ ตรงนี้กำลัง จะก่อสร้างนะคะ จะทำเป็นแบบว่าที่ปั่นเรือถีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ก็นั่งทานอาหาร ตรงนี้มีร้านขายอาหารด้วย มีที่นั่งกว้าง นี่เป็นห้องน้ำ เราแวะห้องน้ำแป๊บหนึ่ง เลยถ่ายให้ดูนะคะ พื้นที่จะกว้างมากนะ มา ตอนนี้เราอยู่ที่
นี่เป็นบ่อจระเข
บ่อจระเข้
้
มีจระเข้เยอะเลย นี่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  ดูสิ ดูสิ โอ้ย เนี่ย จระเข้เยอะมาก จระเข้ ดูสิ ดูสิ นอนเต็มเลย
เดินมาดูเท้าหน่อย
ครับ ไหนไหน
อินเตอร์มันคืออะไรอ่ะอินเตอร์มันคืออะไรอ่ะ
ไปดูสิ
ป๊าป๊ามันเดินแป๊บแป๊บ
มันคืออะไรอ่ะ
คือจระเข้นอนเต็มเลย
มันคือจระเข้ โอ้ดูสิ โอ้มันนอนอยู่ตรงนั้น
เยอะมาก ดู
น่าจะเยอะสุดอ่ะ ในบรรดาสัตว์ต่าง
น้องจระเข้เยอะอยู่ มันจะมีให้อาหารจระเข้ด้วยนะไปดูสิไปดู
ๆก็คือจระเข้นะ
ตรงนี้มีหลังคาตรงโซนจระเข้ นี่มีให้อาหารจระเข้ด้วย อุ้ย ไฮไลท์เลยนะตรงนี้
ดูฝั่งนี้ดิอินเตอร์ดูฝั่งนี้อินเตอร์โอ้โห โอ้โห
โอ้เยอะมาก
จระเข้มันทับกัน
โอ้เยอะมาก ดู ว้า แม่ เราซื้ออาหารแล้ว แต่เราจะไปให้อาหารจระเข้กัน
เจอมานี่มา
คนนี้ก็กินไอติมไป
ให้อาหารจระเข้แล้ว
ไปให้อาหารจระเข้กัน เราจะมาให้อาหารจระเข้กัน ดูสิดูสิรอกินเยอะเลย แม่เราจะมาให้อาหารจระเข้กันนี่
เจอดูนู่น เจอดูนี่
ดู
ดูนู่นนู่นอ่ะ
เอาเลยครับ
ดูนู่นดูนู่น
อาปากแล้วอาปากรับแล้วอาปากรับแล้วโอ้ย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  อินเตอร์ขอให้อินเตอร์ถือด้วย
รู้ได้ไงล่ะ อันนี้ไม่กินแล้วใช่ไหม
อาหาร จะเป็นโครงไก่นะคะ50 บาทได้สองชิ้นน่ะเราก็ ให้อาหารจระเข้กัน มันแกว่งอ่ะลูกมันแกว่งอ่ะเอ้า แกล้ง เรียบร้อย
นะครับพายภูผา
อันนี้เป็นโชว์ช้างนะคะนี่
ตามมาเลยครับพายทรัพย์มงคล
เข้ามาดูโชว์ช้างก็มี
พร้อมด้วยครับพายทองสาม
โชว์ช้างโชว์ช้าง
หันหน้าหาท่านผู้ชมครับมารยาทที่ดีครับ
ปรบมือ
ขอบคุณคร
และปรบัมือ
บ วันนี้ครับพายทองสามครับรู้จักหน้าที่ครับผู้รักษาประตูของเราครับซุปเปอร์เซฟประจำทีมงาน มีลูกเตะลูกปัดลูกสกัดลูกโด่งเท้าหน้าเท้าหลังครับ
โชว์ช้างช้างเตะบอลช้างเตะบอล
หลายลูกหลายอย่างท่านผู้ชมครับทองสาม
ยืนดูยืนดู
วันนี้ก็ภูผาพร้อมกับทรัพย์มงคลยังเป็นดาวซันโวครับพยายามสับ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  โอ้โหผู้รักษาประตูครับเพิ่งสกัดไปได้ครับลูกแรก
เข้ามาดูช้างเตะบอล
ครับภูผานะครับยิงไม่เข้า
มาแล้วตรงนี้เป็นสิงโต นอนหลับอยู่ นอนหลับอยู่ นอนหลับ อยู่
Hi my friend my friend my friend
ป๊ามีผีเสื้อด้วย
โอ้ยผีเสื้อเลยเหรอ
ผีเสื้อเลย สิงโต สิงโต
สิงโตดูสิงโตนู่น
สองตัว
สิงโตก็อินเตอร์
เขานอนอยู่ เขานอนอยู่
ไปบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
ต่อไปก็จะเป็น Bird Dome นะคะ จะเข้าข้างในกัน ดูนก แต่ซื้ออาหารให้น้องนกหน่อย ไปซื้ออาหารกันนะคะไหน <laughs> เดี๋ยวเข้ามาข้างในแล้ว เข้ามาในโดมนกแล้ว นี่ก็จะมีนก
อยู่เร็วจัง
<laughs> ตรงนู้นจะเยอะอยู่
คนเยอะ
ไหนดูสิ โอ้ ไหนดู นี่ไหนเอาให้อาหารให้อาหารเข้าไป ไปอยู่ข้างบน นกอยู่ข้างบน อินเตอร์ไม่ถึง นกไม่วิ่งลงมาเลย เรียกสิครับ เรียก โดมนก
เจอ อินเตอร์ไปไหนล่ะ
ว้าว
เอาอินเตอร์หาอินเตอร์มานี่อินเตอร์ดูดู
อินเตอร์นกอยู่นี่ลูก
นู่นอินเตอร์อยู่นู่น อินเตอร์มานี่มา
มันมาได้ไง
เอามือยื่นขึ้น แล้วทำแบบ
ใส่หัวแล้วใส่หัวโอ้
หัวเจ้าแล้ว อินเตอร์ อยู่บนหัวออกมานั่น
ติวเตอร์ติวเตอร์ ติวเตอร์ อยู่บนหัว นี่ติวเตอร์เดินมาดิ เอาเดินมา
มันเล่นอยู่ นั่น ของโอ้มีสองตัวเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขี้ใส่จังเลยเหรอ นู่นบนหัวตากล้องมีสองตัว ไม่มันทำอะไรบนหัวฉันเนี่ย แม่นทำกำลัง อะไรนั่นแหละ
ผิดที่แล้วนี่มันตัว
โอ้ยโอ้ยหมวก เกือบไป อ้าว เหลือตัวเดียวเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้เจ็บ
บอกอินเตอร์อยู่ไหนอ่ะ มีนก กัดกับฟ้าดีนะ มันกัดจุก
ต่อไปก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนี่บ่อปลาคาร์ฟ น่าจะหมดแล้วเนาะ ที่บ่อปลาคาร์ฟ
ตรงนกโอเคนะสำหรับเด็กอ่ะ
โดมนกเมื่อกี้ มัน
มีที่นั่งเล่นด้วย
ตรงนี้มีที่นั่งเล่นถ่ายรูปด้วยนะ
สีชมพู
สีชมพู
เจอมานี่เร็ว เจอ อุ้ย
มีที่ถ่ายรูป
อุ้ยเลย โอ้โหมีที่นั่งเล่นสบายเลย
มุมถ่ายรูปเยอะมากนะ ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ตรงนั้นเป็นอุรังอุตัง นู่นตรงนู้นเป็นอุรังอุตัง
ดูตัวอะไร
เดี๋ยวเราประมาณ10 นาทีครับเราจะเปิดการแสดงโชว์รอบ4
โอ
โม้งเย็นครับ
อุรังอุตัง
เรียนเชิญด้านในครับเรียนเชิญด้าน
มาพอดีมีการแสดงพอดีเลย
จะมีโชว์ด้วย
ใน
ไหน
ของเรากันสักก่อนครับขอเสียงตบมือต้อนรับน้องพลอย
น้องพลอยน้องพลอย
ครับเป็นลิงอูตังครับวัย7 ปีครับมาแล้วทักทายหนูจ๋ายิ้มหวานๆทักทายท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมสมายหน่อยสมายนี่
น้องปายน้องปาย
แจกยิ้มกันไปครับแจกยิ้มกันไปเท่านั้นไม่พอเก๊กหล่อๆได้ไหมเก๊กหล่อ นี่เก๊กหล่อๆน้องก็ทำได้ครับอ้าวน้องๆมากันเยอะสิน่ารักให้น้องๆดูหน่อยน่ารักค่ะน่ารัก โอ้ไป ครับไปครับหนึ่งคู่สองไปสองไป สามไป ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วไอ้เงี้ยขอเสียงตบมือกับน้องพลอยเลยครับ
ไม่ตบมือไม่ให้ยิ้ม
ไม่ไหวแล้วไหวไหมเนี่ยไหวไหมไม่ไหวนะไม่ไห
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ครัวสากใหญ่ Channel เราก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ
ศรีอยุธยา
Sriayuthaya Lion Park
ไลอ้อนปาร์ค
นะครับ ก็ถ้าใครมีเวลาว่างๆโดยเฉพาะครอบครัวที่แบบมีเด็กน้อยอะเนาะ เหมาะมากเพราะว่า กรงสัตว์มันจะอยู่ไม่ไกลกันมากก็คือเดินไปแป๊บเดียวก็เจอเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครัวสากใหญ่ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายอินเตอร์บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
อินเตอร์บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อูเลย จะล้ม บ๊ายบาย